เรื่องน่าตื่นเต้นอีกหนึ่งอย่างครับ วันนี้เราใช้เวลาขับตามหาเป็ดตู้เป็ดตู้ซิ่งครับทั้งวันนะครับ
เป็ดตัวซิ่ง
ไม่เจอเลยครับ แล้วก็ขับมาลอยๆว่าจะมาดูว่าเฮ้ยสุดทางบ้านพี่อ้นมันเป็นอะไรวะไอ้เหี้ยหันขวาไปครับ เป็ดเต็มๆนู่นครับ
นะ นะรอแป๊บนะรอแป๊บ
นู่นฮะ ไปครับไปครับไปดูครับ
ผมร่อนมาทั้งวันอะ
น้าเชื่อแบบว่าผมตามหาสิ่งเนี้ย มาหนึ่งอาทิตย์
ทั้งวัน
จริงๆผมตามหาสิ่งเนี้ยมาหนึ่งอาทิตย์เต็ม
ครับ
แล้วผมไม่เจอเลย แล้ววันเนี้ยผมขับตามหาอีกวันหนึ่ง แต่ผมอ่ะไม่เจออันนี้เลย
ครับ
แล้วผมอ่ะจะขับเข้ามาตรงนี้ผมจะมาดูว่าไอ้ด่านริมเลมันคืออะไรขับ
ชายทะเลไปถึงไหนแล้ว
อ๋อ
มาดูเล่นๆ
ใช่
แล้วน้าขับสวนมาไอ้เหี้ยแม่งโคตรฮาเลย แล้วอยู่ดีน้าขับสวนออกมาเดี๋ยวก่อนสั่งนะตรวจสอบก่อนรถเวฟตรงรุ่นนะ
ใช่หมด ร้อยสิบ
ร้อยสิบตรงรุ่นแล้วก็ตู้อันนี้
ตู้ซิ่งใช่
อันนี้เปลี่ยนนิดนึงเพื่อให้ทนเป็นตู้อลูมิเนียม
ช่วยทน ใช่ครับ
เมื่อก่อนเป็นตู้ไม้
ใช่
แต่ยังมีความเป็นไม้อยู่
อ่า
ใช่
เป็ดพะโล้ครับอันนี้เป็ดพะโล้ป่ะนะ
ใช่ครับ
เป็ดพะโล้จัดมาต้องหนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับแล้วก็เอาไส้ด้วย
หนึ่งตัว
ใส่ด้วยใช่ไหมครับ
น้าเจ้าเก่าแก่ป่ะ
ครับผมว่ามาจากพนัสนะฮะ
ไม่คนละคนเอ้ยน้าขายอยู่แปดริ้วได้ป่ะไม่ใช่ฮะ
ก็สายแปดริ้วเหมือนกันครับวิ่งขายสองสายเนี่ย
จริงป่ะผมมาเจอน้าที่แปดริ้วตรงบ้านผม
ก็อยู่ อยู่พนัสเลย
ใช่ป่ะ
แล้วแม่แม่ก็บอกว่าเนี่ยเขาเขาขับมาจากพนัส
พนัสอยู่พนัสนี่ก็อยู่พนัสใช่
อยู่พนัสใช่ป่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
เพราะว่าตู้ไม่คุ้นเพราะว่าตู้ที่
โอ้
มัน
คลองด่านมันจะมีอยู่คนแต่ไม่รู้เลิกไปยัง
จะวิ่ง ของด่านจะเขาจะอยู่บางบ่อนะของผม
อ่าใช่เขาจะอยู่บ่อ
เอาเหรอ
ใช่
ซอยที่เราเข้าไปบ้านเขา
เอาเหรอ
เออแล้วหาตัวเขาไม่เจอเนี่ยแหละเจ้าที่ขับจากพนัส
แล้วน้าขับมาจากพนัสอะนะ
ใช่ครับ
แล้วไปมันไปวนตรงไหนถึงได้กลับบ้านอะ
เข้าตรงวงไฟฟ้าบางปะกงครับเนี่ย
ก็คือเส้นบางปะกงที่เราไปบางแสน
อ๋อแล้วก็วนไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ครับผมจะรับตรงห้องรถไฟฟ้าใช่ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเป็ดเนี่ยตัวเท่าไหร่นะถ้าขายอย่างเงี้ย
สองสองร้อยแปดสิบครับ
เท่าไหร่นะ
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบไม่ถูกจัง
เฮ้ย แป๊บนึงเป็ดโคลนนิ่งไหมเนี่ยนะ
เป็ดจริงไหมเนี่ย
โอ้โห
จริงเป็นเชือดวันต่อวันนะ
สุดยอดอะ
หนาสับผมกินเลยกินสักหน่อยเลยเดี๋ยวหยิบกินที่เขียงเนี่ย
น้าช่วย confirm หน่อยได้ไหมว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้ เป็ดตู้ซิ่งเนี่ยมันไม่ได้หากันง่ายๆแล้ว ถูกไหมหรือว่ายังพอมีอยู่
ก็ ใช่ครับ พอไม่อยู่ครับ
เขาไปอยู่แถวไหนกันนะ
แต่แต่ที่ผมเห็นแปดริ้วมีน้าคนเดียวนะใช่ป่ะ
ก็อยู่ ใช่ใช่ครับ
แปดริ้วไม่มีมีแต่ร้าน
ดูฮะเดี๋ยวดูเป็ดดูเนื้อเป็ด
อุ้ยเป็ดใหญ่เนี่ย
ครับ
เป็ดตัวใหญ่ด้วย
อันนี้เป็ดไซส์ใหญ่
ใช่ใช่ครับ
สองร้อยแปดสิบเองนะครับนี่ครับเป็ดตู้ซิ่งวันนึงขายประมาณกี่ตัวนะ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบตัวพี่หมด
หมดครับ
ไอ้เหี้ยหมด
แต่ต้องวิ่งนะต้องวิ่งจากชลบุรีนะเว้ยพนัสไกลนะมีเกือบร้อยโลแล้วนะ
วิ่งไม่ได้ ใช่ครับ ประมาณห้าสิบหกกิโล
ห้าสิบหก
ห้าสิบโลอ่ะแต่เวฟร้อยเอาอยู่ไง
ไปถึงตำรวจ
ตำรู
อุ้ยไปถึงตำรวจที่เราออกมา <laughs> น้ำวันหนึ่งวิ่งถึงสองร้อยไหมสองร้อยได้นะไปกลับเนอะ
สอง ร้อยห้าสิบโลอ่ะ
ร้อยกิโลประมาณร้อยกิโลใช่
ใช่ร้อยห้าสิบโลประมาณร้อยห้าสิบโล
ใช่
นี่ครับ นี่ครับ
ผมแนะนำให้คุณหยิบชิ้นนี้ไปทานก่อน
ยังไม่ต้องจิ้มไม่จิ้มนะ
ยังไม่ต้องเลยเพราะว่าผมบอกเลยว่าคุณหยิบขึ้นไปเนี่ย
ขออนุญาตนะครับนะ อ่ะดู
อันนี้มันเป็นชิ้นที่ถ้าคุณเจอก่อนได้เปรียบเพราะว่าต้องต้องฉวยก่อนเลย
จริงเหรอ จริงเหรอนะบ้านะ โหแล้วหอมด้วยเอาให้คุณดมกลิ่นก่อน ดูฮะดูฮะเองไง
อือหือ
น้าขายมากี่ปีละ
เกือบยี่สิบปีอะครับ
อ่ายี่สิบปีแล้ว
ขายเป็ดอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่เนื้อเนื้อเนื้อตรงซอกหน้าอกจะไม่แข็งมาก
ใช่ ตรงนี้ครับ
เอาวะเฮียขอแดกให้แม่งสมกับการที่กูตามหามานานหน่อยวะ
เดี๋ยวว่า คุณเอานี้ด้วยไหมเมื่อกี้เขาเอาส้วมออกไปแล้ว
อะไรอะไม่เอา
ผมเห็นอยู่ อืม ใช่ป่ะ
อร่อยอร่อย
โคตรดี
กัดไปคำแรกนุ่ม
อืม
หอมพะโล้แล้วหนังกรอบด้วย
ใช่
อือหือ โคตรดีอ่ะนะ
ขับตามหาทั้งวันนี้ผมจะไปหาน้าที่แปดริ้วแล้ว
นะ
เพราะว่าจะให้แม่ขอเบอร์ไว้แล้วไม่ทันจอดรถไม่ได้
แล้วแล้วดูแกต้มเนื้อเนี่ย
มันจะนุ่ม
ดูอะ ไม่มีแห้งครับไม่มีแห้งครับ
เนื้อมันจะนุ่ม
ครับ
ยังไม่แห้งอันนี้มันคือสุดตีน
น้าออกกี่โมงเนี่ยถ้ามาจากพนัส
ออกบ่ายโมงครับ
บ่ายโมง
มีน้ำจิ้มไหมนะน้ำจิ้ม
มีครับ
อืมรีบเลยใส่ถุงเพียบเลย แล้วรสแบบเนี้ยไส้กับตับข้างในอร่อย
ใช่เยี่ยม
หรอ
เออไส้มันอร่อยไส้แก้วอย่างนี้เรียกไส้แก้วว่าพวกไส้เป็ดอะ
ใช่ครับ
ไส้เป็ดมันจะบางกว่า
โหแม่งสะใจว่ะรสชาติน้ำแม่งอร่อยจริงอันเนี้ย
อืม มึงมึงเข้าใจความรู้สึกว่าที่กูบอกว่าเวลากินอะไรถ้าได้หยิบกินจากเขียงอะแม่งโคตรสะใจเลย
มันได้อารมณ์เนาะ
เออ
งั้นครับ
นี่ฮะจิ้มไปเลยนะครับ ปึ๊บ ต้องใช้ฟิสิกส์ครับอย่าให้มันตกที่เขียงฮะ
เดี๋ยวเขาขูดทิ้งได้
เอาละ
<laughs>
ไอสัตว์ตั้งท่าตั้งนาน
อืม
กินกับน้ำต้มน้ำจิ้ม
โคตรดี
ตรงรุ่นเฮียโคตรใช่
เฮ้ยเนื้อโคตรนิ่มเลยนะ
ครับ
ฮะ
เนื้อนิ่ม
ถ้าใครจะกินถ้าใครจะกินเนี่ยต้องตามหานะเฉพาะเส้นพนัสถึงแปดริ้ว
เนื้ออร่อย
ริ้วผมจะมีบางกงขายข้างหลังเนี่ยผมสลับมา
เท่านั้น
จะเว้นวัน
อ๋อเหรอ
ใช่
สลับสลับไป
ไม่ได้เข้ามาตรงนี้ทุกวันด้วยนะถูกป่ะ
เว้นวันครับ
วันเว้นวัน
แต่วันนี้เราเสือกเข้ามาเห็นนะไอ้เหี้ยแล้วแม่งโคตรฮาเลยเราไม่ได้ตั้งใจมา
มาเจอ
ผมขับทั้งวันอ่ะ
หา
นะ
ผมขับทั้งวันอ่ะหาไปตู้ซิ่งอ่ะ
ขับทั้งวันไม่เจอมาเจอตรงที่ไม่หาแล้วเอาคิดดูดิ
แล้วในซอยบ้านกูว่าเนี่ยสุดทางนะถนนข้างหน้าเป็นทะเลแล้วนะเว้ย
อีกนิดเดียวคือลงเรือพ่อมึงแล้วนะ
ลง <laughs>
นะเดี๋ยวผมขอถุงนี้ถุงนะใส่นี่หน่อย
ใส่กระดูกหน่อย
นี่ครับ
วันนี้
เนื้อหน้าอก
ครึ่งตัวเนี่ยผมสอยตรงนี้แหละ
โอ้ย อ่ะคุณดูแล้วดูเนื้อตรงนี้ดิ
อืม
เป็นชั้น
น้าใช้เป็ดใหญ่ด้วย
เป็นชั้นเลยครับแล้วก็หนังคือแบบผมบอกแล้วหนังโคตรกรอบโคตรหอมพะโล้คือตอนนี้เซอร์ไพรส์กว่ากูเจอน้าได้ไงดีวะ
อืม โอ้ ยังงงเลยอ่ะ
ครับ ปกติเป็ดพะโล้เนี่ยตัวเท่าไหร่ไปบ้าง
ผมไม่ได้ขายเป็ดพะโล้ผมขายเป็ดย่างไงเป็ดย่างมันตัวละสี่ร้อยกว่า
อ๋อ อ๋อไม่ได้แพงกว่านะอืม
เป็ดย่างแพงกว่า
อย่างเงี้ยต้มเป็ดได้กี่โมง
ก็ทำช่วงเช้านะครับ
ต้มนานไหม
ก็ประมาณสองชั่วโมง
โอ้
สองชั่วโมง
แต่แสดงว่าไอ้น้ำพะโล้คือมันต้อง
แล้วก็ เร่งไม่ต้องเร่งไฟมากครับแบบนั้นเนี่ย
อ๋อค่อยๆเหมือนเคี่ยวอ่ะ
ใช่ครับ
เคี่ยวไปมันจะซึมแต่ถ้าเราเร่งมันอ่ะมัน
อืม
มันก็ไม่สุกใช่
จะสุกก่อน
แล้วเหมือนแบบไอ้รสชาติของเนื้อกับหนังอ่ะโอ้มันเข้ากันเข้ากันเนอะ
อืม
มีโทรตามไหมมีโทรตามใช่ไหม
ใช่ครับมี
นี่เบอร์ไหนเปล่าเดี๋ยวผมท่องให้ศูนย์เก้าห้า
สี่สามสองสองหนึ่งห้าเก้าถ้าใครไม่อยากวุ่นวายแบบเราเป็นอาทิตย์นะครับรบกวนโทรถามนะครับว่าอยากจะกินเป็ดที่เป็นตู้ซิ่งอย่างนี้นะครับแล้วก็มันได้อารมณ์
สี่สามสองสองหนึ่งห้าเก้า อืม
ผมบอกมันมันมันได้อารมณ์คุณไม่สามารถจะหาสิ่งนี้ได้จากที่ปกติเนี่ยคำนี้เราถูกต้องแล้วเพราะว่า
ยาก
เราขับมาทั่วกรุงเทพ
อืม
ผมขับมาอาทิตย์หนึ่งไม่เจอ
ไม่เจอ <laughs> ใช่
โอ้โหแล้วข้อมูลใช่หมดเลยนะขับมาจากพนัส
<laughs> ใช่
ผ่านไปแปดริ้วข้อมูลข้อมูลคุณเลยอ่ะ
ใช่หมดเลยอ่ะ
ไอ้ข้อมูลเนี้ยเราแบกข้อมูลเนี้ยมาอาทิตย์หนึ่งไม่เจอแต่ขับมาดูลิงขับมาดูว่าไอ้ปลายทางบ้านมึงเป็นยังไงวะเสือกมาเจอนะขับสวนมาแม่งโอ้โห
อืม เจอ โหแล้วผมไม่ได้ลงมา เขาเรียกว่าป่าลิงนาแล้วอ่ะ
เหรอ
ผมขออีกอย่างได้ไหมน้าแกะกึ่นให้ผมถุงผมซื้อถุงกึ่นถุง
เห็นใช่ไหมครับ
ใช่แกะแกะเชือกเชือกหน่อยเดี๋ยวจ้วงอ่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยห่อกลับไปกินที่บ้านได้เดี๋ยวเข้าบ้านหน่อยและในถุงถุงนี่อะไรครับ
อืม
ที่มันแช่อ๋อเลือด
เลือดเป็นไส้ครับ
เลือดปนไส้
อ๋อ คือถ้าเป็นแบบว่าไม่ใช่เป็ดเนี่ยมันดีครับเพื่อนๆเขาจะมีใส่ถุงไว้เลย
อืม
เป็นอะไรเลือดเหรอ
เลือดกับไส้
เลือดกับไส้แล้วแล้วก็มีตับกับกึ๋นครับ
เลือดไส้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่นี่ ใส่ถุงไว้ถุงเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ตรงนี้ ถึงยี่สิบครับ
ยี่สิบบาท เฮ้ย
อืม
น้าขายถูกมากอะ
อันนี้คือไม่มีค้าง
ไม่มีครับ
หมดก็บิดกลับแล้ว
ยี่สิบตัว
ครับ
ตู้ใส่ได้ยี่แบบไม่เบียดประมาณนี้
ก็ส่ง ใช่ครับ
แต่เมื่อก่อนจะเป็นตู้ไม้ถูกป่ะของน้าเป็นตู้ไม้ไหม
ของผมเหรอมันจะเป็นตู้เลสแบบนี้มั้งครับ
อ๋อ
อืม
ตู้ไม้ยับยูแถวแถวบางพลีเนี่ยครับ
จะมีเจ้าเป็นตู้ไม้
ใช่ใช่ครับ
แล้วขับอย่างเงี้ยเนาะอ๋ออันนี้ตับ
แล้ว
อืม
ตับมัน
ใช่มันจะมี
แล้วน้ำจิ้มแม่งเป็นน้ำจิ้มแบบสีอย่างงี้ด้วยนะ
อืมน้ำจิ้มแบบเขาเรียกพริกดองนะ
ไม่รู้อะถามเขาดิเฮียถามกูไหม
พริกโฟอ่ะพริกโฟเมื่อก่อนเรียกพริกโฟ
นี่เหลือครึ่งตัวนะให้ไม่หั่นให้นะ
ยังไม่ได้หั่น
เดี๋ยวสับดิเดี๋ยวเดี๋ยวสับใส่ถุงแล้วแล้วเป็ดอย่างนี้จะใส่ถุงไม่ใช่ใส่กล่องด้วย
นี่ฮะ
ใช่
ใส่ใส่ถุงใช่ไหมนะ
ใส่ถุงถุงใหญ่
ใช่ครับ ถุงใหญ่ครับแบบเนี้ย
อ๋อ ก็ครึ่งตัวเราก็เล่นให้เสร็จก่อนเลยฮะ
อ่า
เอาให้หมดก่อนก็ได้
เอาให้หมดก่อนเลยน้ำไม่รีบนะ
ไม่รีบ
ขอนิดนึงขอนิดนึง
จะรีบยังไงเรายังไม่ได้จ่ายตังค์นะไปไหนไม่ได้หรอก
คือตัวประกันนั่นคือเป็ดอะน้าบอกโหตัวประกันผมอยู่นี่ผมไปไหนไม่ได้หรอกผมชอบหนังน้ามากเลยหนังอร่อยมาก
เออ ผมกำลังแก้ทางว่าเดี๋ยวเข้าบ้านนั่งหาอะไรกินดีกว่า
อืม
ให้แม่ทำข้าวกินแล้วกันโอ้โหแล้วเป็ดนุ่มอ่ะ ตรงอกมันกินได้กินยังชิลเลย เนาะ เนื้อเยอะ
ปกติไม่ได้กินง่ายแล้วตรงอกอ่ะนะแล้วเครื่องในอะไรไม่มีกลิ่นอะไรนะเพราะปกติอ่ะถ้าแบบว่ามีกลิ่นตับนะนานนะตับมันจะไวสุด
ใช่ อืม
อันนี้คือตับแบบนุ่มเลย จิ้มนิดเดียวพอ
ทำไมเล่นมันจะกินจะครึ่งตัวนั่นน่ะ
เฮียนี่ครึ่งตัวแล้วนะ นี่ครึ่งตัวนะไอ้โหน่ง
อืม
สุดยอดครับอันนี้คือตำนานของเมืองไทยนะ
เมื่อ คุณชอบไหม พอให้น้าสับให้ไหม
เอาน้ำตับหน่อยดีกว่า
พอใช่ไหมครับ
เพราะว่าถ้าถืออย่างนี้ผมว่ากลัวมันจะ hardcore ไปหน่อย
ของดีคุณเอาไปดิ
เอาลิ้น
อะไรอ่ะ
ลิ้นอ่ะลิ้นอ่ะลิ้นอ่ะ
ใช่ไหมครับ
คุณลิ้นมันต้องไอ้นี่ว่ะ
ดึงออกได้นี่ลิ้นโอ้โหเอาไปเลยลิ้นของดีเอาเลยลิ้นกับสมองคุณเอาอะไรแค่นั้นแหละ
วัวขอลิ้นก่อนแล้วกัน
นั่นนะครับ จิ้มน้ำจิ้มหน่อยนะ
คือลิ้นเนี่ยผมชอบกินตอนที่มันเป็นทอดกับไอ้นี่ป่ะ
ทอดร้านลาบอ่ะ
ที่มัน
เป็ดปักทอด
เนาะปากเป็ด
ปักเป็ดทอด
จิ้ม
อืมเขาชอบลิ้นเนี่ยแหละเวรกรรมก็เลยตกมาที่ผม
พูดไม่ชัด
พูดไม่ค่อยชัดใช่ก็กินลิ้นเยอะ
อืม นี่นี่สมอง น้าสับครึ่งให้หน่อย <laughs> เอาป่ะสมอง
ไม่เอา
<laughs> โอ้โหนี่ถ้าถ้าใครชอบกินตายครับขาเป็ดขาไก่นะโอ้โหมันแทะกัน
ใครแท้แท้กันตายนะแต่ว่าของผมไม่ต้องเป็นตุ๋นว่ะถ้าเป็นตุ๋นมันจะนิ่มไงนะเนอะ
แทะกันตาย
ใช่
ตำนานในเขาเรียกว่าเมืองไทยหรือกรุงเทพได้ไหม
อันนี้
กรุงเทพและปริมณฑล
กรุงเทพปริมณฑลแน่นอน
นะแต่ว่าไม่รู้จังหวัดอื่นนะเขาขายอย่างนี้หรือเปล่าไง
เผลอๆกรุงเทพไม่มีมีปริมณฑลแล้วเอาเข้าไปขายข้างในนะ
ฝั่งปริมณฑลนะ
เดาเอาว่ามันเป็นอย่างนั้น
เพราะว่า แถวบ้านผมเนี่ยสวนหลวงเนี่ยก็ถือว่าปริมณฑลแล้วนะสิ่งนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะขับเข้ามาขายในซอยกันเยอะมาก
อืมอ่า
จนแบบว่าพอโตมาแม่งไม่เห็นน่ะจนแม่งแบบเป็นตำนานน่ะพอเป็นตำนานปุ๊บทีนี้ไม่สนแล้วว่าอร่อยหรือไม่อร่อยกูต้องตามหาแล้วก็ถ่ายเก็บเอาไว้ให้มันอยู่ใน
อืม
YouTube เราให้ได้อะเพราะว่ามันไม่ได้หากันง่ายๆแล้วไงแต่ผมก็การันตีได้เลยว่าเป็ดพะโล้ของน้าเนี่ยแม่งหอมอร่อยตัวใหญ่คุ้มราคาถูกนะครับสองร้อยแปดสิบเท่านั้นยังไงก็ตามหานะอย่าลืมครับศูนย์
<laughs>
เก้า ห้า
นี่
สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง ห้า เก้านะครับผมจะได้ไม่ต้องมาตามหาแบบเรานะครับวันนี้ผมคอมพลีทแล้วพี่
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูน้าสับปิดท้ายหน่อย
อืม
แล้วก็ใส่ถุงกลับบ้านปะนะ
ครับ
จัดเลย
ไงก็โทรหาก็ได้ครับครับ
ขอบคุณครับนะ
ครับผม
ไปแล้วครับ
ตามมาหนู
ขอบคุณครับ